จำคุณครูได้ไหมเนี่ยอ้าวฝนก็ตกไปเลย อุ้ยมัดจุกแมงสาบด้วย ไปเลย จำคุณครูได้อยู่ bye bye ก่อน สวัสดีค่ะป๊าป๊าก่อน สวัสดีค่ะ bye bye ลูก bye bye ก่อน
ป๋าเป้นะป๋าเป้อยู่ไหน
ป๋าเป้อยู่ไหนป๋าเป้มาไหม ถอดรองเท้าก่อนลูก เก่งมาก แอมก้างแอมก้างแอมข้างแอมข้าง เอาข้างหนึ่งเก็บก่อนค่ะ โอเค โอ้โห โอ้โห ถุงเท้าก็ออก โอเค bye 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 ก่อน bye bye ป๊าป๊าก่อน bye
พี่เบล